ตัวงามๆครับสวงเต็มๆยังสีเลยนี่
ซุมนี้20 30อ่ะ
ราคาเริ่มต้น30
มาต่อรองกันเอา
ครับ มีทั้งเบิดเก้าตัวครับนี่ครับ ตัวนี้ก็
10ตัวที่10
ติดหูยาวมากครับพี่ครับนี่ครับแต่ว่าเป็นตัวเถิกครับนี่ขึ้นทายพี่น้องได้เห็น
ตัวนั้นมันปล่อยหรือถ้าปล่อยสิปล่อยตัวยี่หน้า
ครับ ตัวนี้
ตัวนี้เอาไว้ก่อน
งามอยู่ครับแต่ว่ามีตำหนิสีมันเนาะขันมันแดงเนี่ย เพิ่น เทิงอยากขายเทิงเสียดายครับพี่น้องครับแต่ว่าฮอดเวลาก็ต้องได้ปล่อยออก
ก็เบิ่งคนอยู่ไอ้เดี๋ยวเบิ่ง
ว่า
ครับสวัสดีครับ
ให้จัก 15,000ให้เขาแน่ได้มาล่ะ
พี่น้องครับผม
อิหยัง
พ้อกันอีกแล้วครับผมเกษตรกรลูกไท
น้ำประปา
ฮะ
บ้านครับ
น้ำประปา
มื้อนี้พาพี่น้องมายาม
15,000 เดี๋ยวเนี่ย
คอก
จอน้ำประปา
ของ
25,000ไหม
พี่แววนะครับ ซึ่งคลิปก่อนเนี่ยเราเคยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว
ขอรถเนาะ
เอากระรถไอ้นิ้วลงอีกตัวให้มันได้กันหมดตัว
หลังจากที่ขุนมา ประมาณ
จอสี่นิ้วบ่ได้บ่ก็ว่าสมเจ้า
4 เดือน ครับ มื้อนี้ก็ เพิ่นก็เลย ว่าราคาเนาะก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ
มันมีซุ่มหนึ่งบ้านโพ แต่เขา
เออไปตามซุ่มนี่
นี่ครับ
บ้านโพนี่แค่จอไอ้
กำลังนี่ครับนี่ครับงัว
เดี๋ยวน้ำวนมันได้อยู่
งามครับ
สี่นิ้วเขา
ที่นิ้วหานิ้ว น้ำวนมันได้อยู่
แล้วพ่อแพง
เต็มๆครับพี่น้องนี่
จะสี่นิ้ว ซุ่มเขามาเฮ็ดเฮียนภาษานี่ไหมมาไหนอันร้องเฮียนภาษานี่ก็มี
สวงเต็มๆงามๆอยู่นี่ งัวเก้าตัวครับมื้อนี้
อ๋อมีเบิด
เดี๋ยวน้ำวนบ่
มีถามเยอะ
ว่าราคาถึง
เจาะเอ๋
เก้าครับ
ยังก็สร้างว่าแต่มันได้น้ำจะไป
ตัวผู้
โอ้
สนใจ
โอ้ก็
8 ตัวครับ
ว่าเลี้ยงแอเลี้ยงนั่นว่ามันมีน้ำนี่คือโอเคเลยนะ
มันก็บ่ผิดคันเจาะน้ำวนมันก็บ่แพง
นั่นล่ะ
ตัวผู้
อย่าไปวนก็สร้างบ่วนก็ตามก้อยมันได้น้ำมันสิ
เออก็แม่นอยู่
เจาะแอเจาะดากเสก็ได้น้ำก็คือเก่า
บ่คือเนาะ
ถ้าน้ำสิแห้งบ่เกี่ยวกับอัน
ตัวผู้ 8ตัว
วนบ่ไอ้วนดอก
ตัวผู้8ตัวตัวแม่หนึ่งบ่
ตัวแม่หนึ่ง
นี่ครับเพิ่นว่าราคาแล้วครับผมนี่
ราคาเท่าไหร่ก่อนราคาเท่าไหร่
ผู้ใดสนใจครับพิกัดเนาะ
ฟังเลย
บ้านดอนนางคำครับ
สิลง YouTube ให้
อำเภอหนองหาน ตำบลยังฮะ
ตำบลสะแบง
ตำบลสะแวงครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ ผู้ใดสนใจก็แวะเวียนเข้ามาครับมาเบิงมาติดต่อกันได้ครับนี่ครับ ตัวงามๆครับสวงเต็มๆยังสีเลยนี่
ซุมนี้20 30อ่ะ
ราคาเริ่มต้น30
มาต่อรองกันเอา
ครับ มีทั้งเบิดเก้าตัวครับนี่ครับ ตัวนี้ก็
10ตัวที่10
ติดหูยาวมากครับพี่ครับนี่ครับแต่ว่าเป็นตัวเถิกครับนี่ขึ้นทายพี่น้องได้เห็น
ตัวนั้นมันปล่อยหรือถ้าปล่อยสิปล่อยตัวยี่หน้า
ครับ ตัวนี้
ตัวนี้เอาไว้ก่อน
งามอยู่ครับแต่ว่ามีตำหนิสีมันเนาะขันมันแดงเนี่ย เพิ่น เทิงอยากขายเทิงเสียดายครับพี่น้องครับแต่ว่าฮอดเวลาก็ต้องได้ปล่อยออก นี่ครับทายพี่น้องเห็นผู้ใดสนใจครับหรือผู้ใดเบิ่งอยู่อยากแวะเวียนเข้ามาชมก็มาได้ครับ คลิปที่แล้วเฮาลงไปมาถ่ายให้เบิ่งเนาะถ่ายฟาร์มให้เบิ่งครับ
อืม
นี่ครับตอนนี้ก็ทยอยปล่อยออกไปเรื่อยๆครับผม มื้อนี้ก็เลยมายามถือโอกาสมายามอีกรอบนึงครับนี่ครับเจ้าของครับ
อืม
นี่ครับ
ปูนผู้เลี้ยง <laughs> ผู้เลี้ยงนี่เลี้ยงใหญ่กว่านี้ว่าซั่น
นี่ครับ ทักทายพี่น้องนะครับผม
<laughs> มาเด้อมา
โอ้ทักทายว่าเป็น
มาติชมได้นะคะ
นี่ครับ
บ่มาซื้อก็บ่เป็นหยังมาเบิ่งนำกันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกัน
นี่ไหมครับตัวหูยาวสองตัวนี้ว่าไปพ่อนี่ หูยาวสองตัวนี้ว่าไปครับนี่
ว่าขายมันล่ะกันอันว่าขาย
ครับ นี่ครับทายพี่น้องให้เห็นครับ บอกเพื่อนได้บ่ครับนี่ราคาพ่อ
ห่วย
นี่ครับ
คู่นี้ขั้นได้ประมาณคู่นี้อยู่ประมาณ65นี่สิปล่อยรถออกไป
นี่ครับว่าแล้วครับ65คู่นี่ครับนี่ ออกหูยาวนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งกัน
ใหญ่ได้สูง150ได้อยู่เนาะเนี่ยเนาะ
ประมาณ
300กว่าโลอยู่นี่
นี่ครับ งามๆเป็นสี่แล้วครับนี่คู่นี้65ครับ อันนี้ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ สนใจกัน ต่อว่าราคากันไปครับ
นี่ตัวแม่ตัวหนึ่ง
ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งก็เข้ามาได้ครับพิกัดอยู่บ้านดอนนางคำครับผม ตำบลสะแบงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับนี่ ตัวนี้เลยครับพ่อนี่ตัวออกดำๆค้ำๆนี่
โอ้ตอนนี้
หนามุม <laughs> นี่ครับ กะหลายตัวเนาะ9ตัวครับผู้ใดสนใจครับติดต่อได้
ว่าแต่คู่นั่นล่ะซะก่อนซุมนี้ให้เขามาเบิ่งกันแล้วแต่ผู้สิไอ้นั่น
ครับ นี่ครับ
กันดอก
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อครับบรรหาเพื่อนสนใจเพื่อนอยากมาเบิ่ง
เอาเบอร์ยายอบมัน
เบอร์ได้อบเบอร์ได้เนาะบัดนี้091
091ครับผม
056
056
4455
4455ครับ
อืม
คุณยายอบครับผม นี่ครับผู้ใดสนใจเนาะครับผมขายยกคอกครับ
ยกคอกไปเลย
ครับ แต่ที่แน่ๆนี่ครับผมติดใจสองตัวนี้แล้วพี่น้องว่าเบิ่งเด้อครับนี่ งามพี่น้อง65ครับคูนี่
บ่ขายแต่จะวิ่งไหน
นี่ครับ
ไม่อยากไปเห็นวะ
ถ่ายพี่น้องเห็นครับ เมื่อนี้แวะเขามาเยี่ยมครับมาเยี่ยมฟาร์ม นี่ครับ กะ ขุนมา4 เดือนแล้วเนาะ มีตัวผู้ครับส่วนใหญ่ตัวผู้8ตัวตัวแม่ตัวหนึ่งครับ
แม่สาวแม่สาว
แม่สาวครับผม
ผสม
นี่ครับ
ตัวแม่
นี่ครับตัวแม่ครับแม่สาว อันนี้ก็ตัวเธอคือกันครับเนี่ย
นี่บักนี่มันบ่ฮู้
นี่ครับตัวแม่แม่สาวครับ
แค่ นี่
ตัวนี้ก็ว่าไปพอนี่แม่สาวนี่
แต่ ว่าไปนำกันละ
ครับบอกราคาพี่น้องเพื่อนได้พอนี่
ห่วย อยากได้30ปลายๆนี่ละ
นี่ครับ30 ปลายๆครับผู้ใดสนใจก็
ต่อรองได้อยู่
ต่อรองกันได้ครับเบอร์โทร เดี๋ยวผมขึ้นเบิ้งให้อยู่หน้าจอเนาะ ผู้ใดสนใจก็แวะเวียนเข้ามาครับหรือผู้ใดอยู่ใกล้เนาะ อยู่ใกล้หรืออยู่แถวนี้ก็
ตั้งเนี่ย
แวะเวียนเข้ามาชมได้ครับนี่ครับ โตจั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นผสมครับผม นี่ หลายตัวครับพี่น้องครับ
ขายได้ ขายบ่ขายอะไรก็เลี้ยงต่อแล้ว
บ่ มันมา คือ ต้อง คำนวณต้นทุนไว้ซะก่อน
9ตัว
เขียนว่าต้นทุนเท่านี้
ตัวผู้8
ส่วนมากถ้า มัน
ตัวแม่1ครับ
นั่นล่ะก็ปล่อยออกไปซะก่อนหางัวแม่มันมาเลี้ยง
นี่ครับ อันนี้ตัวผู้ครับ
คือถ้างัวแม่มันเราก็บ่ได้ขึ้นไป
นี่ครับตัวหนึ่ง
เออ
ถ้าพี่น้องมาเบิ่งครับบรรยากาศฟาร์มเนาะ พอดีพี่เพิ่นก็ว่าราคาครับก็เลย นี่ครับมาถ่ายพี่น้องได้เห็นได้เบิ่งครับผู้ใดสนใจครับ อยากได้งัวงามเนาะราคา พอฟังครับเอื้อมถึง ก็ เข้ามาติดต่อกันได้ครับผม
50 50,000
นี่ครับ อันนี้แม่สาวครับเดี๋ยว
มันบ่คือ
ถ่ายแม่สาวให้เบิ่ง
แม่พันธุ์มันเพิ่มมามันใหม่
นี่ครับอันนี้งัวแม่สาวครับผมนี่
บัดนี้ต้นทุนเฮาเฮาก็ว่าแม่มันบ่น่า
ตัวนี้ 30ต้นๆครับงัวแม่สาวครับ
คือเฮาก็ ไปนับไปเลยจังซี้นะจั่งซี้มันต้องมารอราคาที่งัวซุมนั้น
ตัวนี้นี่ประมาณจักปีนี่พ่ออายุมันเท่าไหร่ครับ
ได้ ปีกว่าๆ
ประมาณ
เข้าหา2 ปีละปีกว่าๆมอสิสองละหัวเบิ่งละ
ปีต้นๆเนาะ ปีกว่า ครับงัวสิเข้า2ปี
ปีปลายนี่ละบ่ทันได้
ถ้าเป็นงัวสาวเนาะครับนี่
ถึงว่าสาวละ
นี่ครับพี่น้องตัวแม่ก็มีครับ
หัวอยู่นี่สิรุ่นเดียวกันหมดนะสิอยู่ประมาณย่าง เข้าสองแล้วก็หลุดสอง
นี่ครับ
หัว
ผู้ใดอยากไว้ไปเลี้ยงเนาะไปเฮ็ดแม่พันธุ์ครับนี่ครับหรือ พ่อพันธุ์ครับ หรือเอาไปเป็นงัวขุนงัวหยังครับสนใจครับติดต่อมาได้เลยครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่น้องมาชม
หัวลักษณะนี้ มัน
มาเบิ่งงัว
ถ้าเราซื้อแม่พันธุ์แม่มาเข้ามาเลี้ยงแล้วมันถึงว่าเขา
แววตาฟาร์มครับ พิกัด บ้าน
ต้นทุนก็
ดอนนางคำ
ประมาณแม่พันธุ์มันเป็นราคา
ตำบลสะแบงครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ สนใจติดต่อมาครับสอบถามได้เลยครับผมสำหรับ
นี่ยังเดียวเนาะ
มื้อนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเข้ามาก็อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับช่องเกษตรกรลูกไทบ้านพี่น้อง
ใช้เงิน
ลูกในบ้านหวานในสวนพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ นี่ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอ จบไปเพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามครับคลิปหน้าเฮาสิพาไปไสหรือพาไปเบิ่งอิหยังครับนี่ครับ
ก็เอามาได้หลาย แต่ว่ามันก็บ่อาหารหลาย
สวัสดีครับผม